สบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม คลิปนี้มายามพ่อใหญ่หวังคือเก่า โอ้ คือเปิดตำราเนาะนี่เนาะ
เปิดตำรา
สิหวนคืน สิหวนคืนสู่วงการแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
เปิดตำราเบิ่งอันนั้นโน้ต สิหาโน้ตอันเพลงใดที่อันเพิ่นขอมาอยู่เนี่ย หมู่อาจารย์ดนตรีนำกัน เพิ่นว่าอาจารย์มีโน้ตกีตาร์เพลงนั้นเพลงนี้ บ่ว่านะ เพิ่นส่งรายชื่อมาเลย เลยสิได้ เราก็สิถ่ายรูปส่งไปเพิ่น เพิ่นมีลูกศิษย์ทางเมืองอุบล
หลายก็ตลาดตัวติ
ก็พอมีอยู่หาละอันมัน
ป๊าด เพลงแม่งมันสิเก่าคักแท้
มีแต่เพลงเก่าๆไปเลย เพิ่นใจพากันเล่นอยู่หมอลำทั้งพุ้นทั้งแดนแม่น้ำ น้ำโขง
มันนั่นติ มันหวนคืนสู่ยุคเก่าๆแล้ววะ
มีจังว่าจังไดเพิ่นว่าอันเพิ่นเน้นแนวเพลงอันกับส่งเพลงมนต์แคน เพิ่นว่าวงเขาเจ้าเล่นแต่มนต์แคนพะนะ เออ มีอยู่มนต์แคน เพลงหมดก่อนหมอลำมนต์แคนส่งไปให้แล้ว
หลายอยู่ติ
งวดก่อนเพิ่น เพราะว่าเขาเจ้ามักเงาเสียงของมนต์แคน
โอ้
ก็เลยส่งไปให้ เพิ่นหาว่าจังซี่เราของอัน
เจอปุ๊บรักปั๊บ
แม่ตั้งแต่พูนลูกแพรพุ่น ไปหาเบิ่งอีกซะเด้เดี๋ยวนี้ อันเพลงไหนมันมีบ่มีเพลงไหนก็ส่งไปตามนั่นล่ะ
มาหามื้อใดบ่เห็นจักมื้อ จักว่าเพิ่นยากอีหยัง ว่าท่านโดนเพิ่นเห็นถ่ายคลิปขี่มอเตอร์ไซค์ไปพุ่นเลย ท่านพุ่นขี่ไปพี้
ไปบ้านไปทำสะอาดบ้านเมื่อวานนี่
เห็นอยู่
ไปทำสะอาดบ้านเลยไปหาไปนั่งแกะเพลงอยู่เฮียนบุญเอาไปให้ลูกศิษย์
เออ
อีก
เฮ็ดหลังใหญ่ๆแล้วบ่อยู่ติ
ไอ้หลังไปไว้ทำนั้นแล้ว มันก็บ่มีหม่องปูหม่องฝังเนาะ มีแต่มานอนเล่น นั่งเล่นซื่อๆเนาะ เออ คันว่าเฮาตื่นมายามมื้อเช้าเฮาไปหาทำการทำงานแล้ว ค่ำแลงจังมานอน เออ สิคืออยู่อันลงมาแล้วนั่งโขกโมงอยู่บ่มีบังหน้าก็อยู่พุ่นมันก็ไปแต่หน้าเนาะ ก็มัน
ก็ไกลมาติ
มันก็บ่แม่นคนสิไปอยู่แต่เฮียนได้เนาะ ผู้ใดสิไปอยู่แต่เฮียนมันแม่นคนเป็นรวย มันคนก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน <laughs> จนบัดลงไป
หลังใหญ่หลังเติบบ่แม่นนกพิราบนกจอกไปขี่ใส่หมดเลยติ
เข้าบ่ได้
เออ
เขาตี
เขาอัดฮูไว้หมด
ปัดทุกอย่างมีฮอดมุ้งลวด เข้าบ่ได้ ให้ว่านกพิราบนี่อาจสิขี่ได้แต่หลังคา แต่ว่านกจอกเบิดสิทธิ์
เออ
เฮ็ดเข้าไปเฮ็ดในห้องในหยังหมกซ่องในต่างๆบ่ได้ มีแต่มุ้งลวด
เดี๋ยวจักหน่อยก่อน ยันเก่าๆมาจักหน่อยเนี่ยมันก็สิจ่อ
มันจ่อบ่ได้ เขายิงมันเป็นอันหลังคาโมเดิร์นก็ตีอันไปไม้เชลาอ้อมเบิด บ่มีฮอดปล่องซ่องได้ คันบ่จ่อหลังคาลงไป
<laughs> นี่แล้วน้ำฟ้าน้ำหยังนี่แล้ว
จักแล้ว
เพิ่นเบิ่งผักนางอ่างหญ้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่
ผู้ใดอยากได้มาเก็บเอา บอกเขาเจ้ามาเก็บเอาแน่
บ่เก็บเอาละส่วนไปเป็นเงาบ่ล่ะก็สิรุ่นนี้
ใบตะเภานี่สิจ่งไว้ใส่มันคือต้นน้ำสาบ่เด้ เสียเป็นไปโฮมเลย
โอ้
แต่ว่าบ่ออกซะดอก ไอ้มันเป็นคือโฮมน้ำสาเลย
เออ เซาโฮมเลย
เอาไม้มินกินเอา
มินกินเอา
ต้นนั้น ตะเภาต้นนั้นได้ปีหนึ่งพอดีนั่น
นี่
มีต้นเดียวเลยยังอยู่หั่น ได้ปีหนึ่งบ่ออก มันเป็นจังไดเนาะ มันสิเกิดที่มันถึงมันสิเฒ่า ก็เลยว่าเอาให้มันต้นใหญ่คือต้นน้ำสาเบิ่งดู แต่เรากูสิเฮ็ดจังไดก็
มันก็สิใหญ่อีหลีแหล้ว มันนี่มีแล้วจังบ่อึดบ่อยากแต่
แม่น บ่อยาก จังสิไปเฮ็ดไปอ่อมไปต้มใส่หยังไปผัดใส่หยังก็บ่อยาก บัดตะกี้นะ ไปตลาดเพิ่นผักแคจังซั่น ซื้อแต่ผักแคมาลวก ซื้อแต่ผักแคมา
บัดนี้บ่ลวกจักเทื่อ
ของรอบ่กิน บานที่บ่โดนอันไหนว่า โลนถิ่มว่าซั่นกับดอกขาวออกละ
เต็มต้นอยู่พุ่นน่ะ
เออ ฮอดบ่มีแนวสิแกะใส่ ฮอดบ่อยาก
แกงหาปลาตุกปลาคอขึ้นมา แต่ปลานิลขึ้นมา แกงส้มแปะซะ สดน้ำมันฮ้อน
กินอยู่ได้เท่านั้น มันก็บ่กินได้ซุมื้อ ได้คาบเดียว
เออ ก็สามมื้อสี่มื้อก็แกงอีก
จะพาข้อยกินแต่ปลาแล้ว แต่เฒ่าก็สิใจว่าหางกูสิเป็นปลาแล้วตัว
มาหาซุมื้อเด้ มื้อวานนี่ก็มา มื้อก่อนนี่ก็มา
เจ้ามาอีหยัง มาบ่นเอาพญาหวังติ
ก็วางซั่นล่ะ
ถามมึงกันนะ ถามมึงคักๆ ถามมึงคักๆ ก็ดู
จังได๋ไปบ่ไปก็ห้ามปฏิเสธ เพราะว่าเอาตำรามาเปิดแล้ว
เอาตำรามาเปิด
ตำรามาเปิดแล้ว
เป็นจังได๋ เป็นตาไปจักวางจักข้าวบ่
ไป จังได๋ก็ต้องไป บ่ไปบ่ได้
โอ้ย สุขภาพมันบ่คือเก่าเนาะ
มันมีสองวงหมดเด้ มีสองวงหมดเด้เดี๋ยวนี้ มักอันใดก็เรียกเอาตัวคันบ่นั่นน่ะ
วงใดงานบ่มี
<laughs> มีงาน
วงใดเดือนหนึ่งมี 10 งานสิไปวงนั้นละ งานน้อยๆ งานหลายบ่มากดอก เดี๋ยวนี้มันเฒ่าแล้ว มันเมื่อย
อันนี้วงสองก็ประมาณ 80 งานหมดปีน่ะ เดี๋ยวนี้ คืออยู่เลยเนาะ
เออ สิคืออยู่คัน 80
พระเอกวัดศิวดลสตัวไปหั่นน่ะนะ ไปคุมทีมอยู่หั่น อัน ไม่มีไล่ไปซะแล้ว
อันตะกี้เนาะ อยากได้งานหลายหลาย ตอนร่างกาย
100 หนึ่งจนว่าไปบนไว้ติ
100 หนึ่งไปบน บนไว้ว่า โอ้ย พยาการพาไปบนงานเนาะว่า ขอให้สาวเท่าน้อยมี 200 อัพ เฮ้ย 180 งานคือโจ ชัยโยได้เฮา ชัยโย ชัยโย อยากได้งานเนาะ ตะกี้มันบ่มีงานเบิดปีไป 30 งาน
30 50
เออ บ่เกิน 40 50 งานประมาณนี้ บาดนี้ไปบนได้ 100 อัพขึ้นมา ได้ โอ้ เฮามีงานมีการทำดีใจเด้
เออ
แต่บัดตะกี้สุขภาพมันบ่เป็นจังซี่เนาะ
แม่น สู้ได้เนาะ
ร่างกายมันสู้ได้ หูตาก็บ่ฟ้าฟาง บัดนี้โรคก็ไผเจ้าของก็บ่จักว่าเจ้าของเป็นเบาหวานบ่ มันก็บ่มีบ่ล่ะจังซี่ บาดนี้โรคภัยมันตีกลับซะแล้วบาดนี้ โอ้ย งานหลายบ่มักเด้อบาดนี้แต่ดอก หมู่ก็โทรมาเด้ ผู้นั้นก็โทรมา ผู้นี้ก็โทรมา อาจารย์งานผมบ่หลายดอก มี 100 กว่างาน เจ้าจะคุยกันได้ว่าจังซี่
ซุมื้อมีแต่ 100 ขึ้นติ
มีแต่ 100 ขึ้น งานบ่หลายคือสาวน้อยดอก ว่าบ่กัน 100 งานเดี๋ยวเว้ากันเด้อ เดี๋ยวบ่คุยดอก เพราะว่า
จังไดก็แล้วแต่ก็ต้องไปคือเก่า
สุขภาพมันบ่คือเก่าแต่เนาะ
สาวน้อยก็บ่ทันได้หลายดอก ประมาณ เอาเป็นว่าเต็มล่ะ
เล่นค่ำให้คือตะกี้บ่ได้ ไปดอก มันบ่คือตะกี้ แต่ว่าใจเนี่ยมันเล่นได้ มันอยากเล่นให้จัก 3 มื้อ 3 คืน
นั่นตัว
แต่ว่าสุขภาพบ่ได้
ถือกีตาร์ลงมานอนเล่นอยู่ตารางเด้อบัดนี้
มันนอนเล่นบ่ได้คือเก่าหั่นแหละ มันก็ได้หลับ มันก็เป็นห่วงลูกน้องทีมงานคือเก่าหั่นล่ะ
นั่งดีอยู่ตารางหั่นล่ะ ตื่นขึ้นไปก็ใส่นำเขาอยู่หั่นแหละ เออ
ถืกกันใครในตัวคนละเพลง
<laughs> เอามันฮอดช่วงฮอดวางเขาก็นั่นตั๊ว อันนี้เที่ยวเข้าบ้านแพงสองมื้อสามมื้อแล้ว มื้อวานก็มา มื้อก่อนนี่ก็มา มาบ่เห็นแต่คนปิดบ้าน มิดแต่คนไปไสของเพิ่นบ่ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
ว่าสิไปซ้อมดนตรีเด็กน้อยวันที่ 5 ที่ 6 นี่ล่ะ เขามีงานวันที่ 10
เด็กน้อยจิตสา
แม่น หม่องสอนไว้นี่ล่ะ
เออ
พาเขาเล่นไปเล่นงาน เอ้ย เขียนโน้ต มื้อวานเขียนโน้ตได้สองเพลง เอาไปให้เด็กน้อย
แต่ก็เขียนมาซื้อเขียน
เขียนโน้ตสี่ชิ้น นี่หรอก เขียนเบส กีตาร์ กลอง คีย์บอร์ดนี่แหละ มันโน้ตแซกให้เขาหาเอา เพราะว่าอ้ายแซกนั่นบ่เป็นโน้ตดอก เลยว่า เออ บ่เขียนให้ผมเลยดอกพ่อ
เออ คันซั่นก็อ่านฟังเอา
ก็เลยฟัง
เป่าใส่หมู่เอา
ฟังเอา ก็เลยพ่อได้ไปสอนบอกหมู่นั่นแนะแนวทาง เขาก็บ่ทันได้โน้ตดอกหมู่นั่นก็ได้ เขาแต่ว่าก็ให้เขาทำความเข้าใจไปนำ พาเขาเล่นแบบทั้งโน้ตทั้งฮาร์ดผสมกันไปนำ แบบให้เขาฟังเอา หม่องนี้มันสิเล่นมันฮอดหม่องนี้มันสิเล่นจังซี่นะ ตามซ้อมให้เขาไปนำ ให้เขารู้จักว่าโน้ตมันเล่นประมาณมันนี่ ฮาร์ดมันเล่นประมาณนี้แล้วมันสิมาบวกกัน มันสิเป็น เออ เสียงมันอยู่ในเพลงมันสิเป็น
ซุมื้อมันเป็นแบบใด ยันผู้เล่นอยู่ประจำ มันเป็นผสมมันติซุมื้อบ่ คือจังมันคือจังตึงคักแน่แท้
จักมันเฮ็ดจังได๋ มันบ่คือยุคแต่กี้ครับว่าซุมื้อครับว่าโน้ตก็บ่โน้ตอีหลีดอกซุมื้อน่ะ มันเอาลูกจาดลูกหยังมาใส่เฮ็ดแบบมั่วไปนำแน่ เฮ็ดแบบ โอ้ย
มึงเจ้าคุบทันอยู่ติบัดนี้ สมมุติว่าโน้ตเป๊ะๆ บัดมาทาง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 มั่งสิ คุบเอาติบัดนี้
คุบเอา
คุบใบฮัดติบัดนี้
แม่น เอาใบฮัดใส่ ลูกผสมลูกจาดลูกหยังใส่ เฮ็ดไปแบบ มันเป็นแบบผสมประสานกันโพดซุมื้อเลย แต่ว่าความหาวของมัน มันก็แม่นของเขาอยู่ดอก
แม่น
แต่ว่าผู้คันเฮาสิเก็บรายละเอียดอีหลีเนี่ย คือเล่นให้มันเป๊ะๆ คือเขาน่ะ มันก็ค่อนข้างสิบ่คือเขาปานใดแน่ เพราะว่าเฮามาใส่ลูกหาว
มันก็ฉีก ลูกฮึก มันก็ฉีกมาเหมือนหลายๆ ซุมื้อนี้
เนาะ ซุมื้อมัน
เอาเป็นว่าอาจารย์หวังไปเนาะ โอเค คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง